Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Saṅgho, saṅghaṃ namāmi.
ลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน
ความสุขกายสุขใจ รู้จักรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ
ครับ กราบสวัสดี
เป็นผักประมาณ 10 นาทีต่อวัน เป็นผลไม้ สามส่วนต่อมื้อ เป็นเนื้อสัตว์
เลยนะครับ ก็คือสาขาเชียงคำ ที่เชียงคำเมืองใหม่นะครับ บางท่านอาจจะรู้จักในนามแจ็คบิ๊กไอซ์นะครับท่านครับ โดยบริษัทเรานั้นเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับเป็นผู้ผลิตนะ นี้นะครับ มามอบเครื่องกรองน้ำแร่ให้กับทางสมาคมนะครับ โดยที่ทางสมาคมนั้นไม่ต้องมีเสียค่าใช้จ่าย ไม่ต้องมีข้อผูกมัดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือเครื่องกรองน้ำแร่ตัวนี้เหมาะเลยนะครับ สำหรับผู้ที่สูงวัยนิดนึงนะครับ ก็คือเครื่องกรองน้ำแร่ตัวนี้เป็นเครื่อง แบรนด์ของบิ๊กไอซ์ ท่านคนไหนที่เคยใช้บิ๊กไอซ์อยู่นะครับ ถ้าสมมติว่าวันนี้ผมมาด้วย จะมาขอบริการด้วย ท่านเคยใช้อยู่ประมาณ 10-20 ปี อยากจะเปลี่ยนอะไร ผมจะมีโต๊ะอยู่บริการท่านอยู่ตรงนี้ บิ๊กไอซ์นะครับ ยี่ห้อบิ๊กไอซ์ สินค้าอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีปัญหาบอกได้เลย สมัยก่อนเราต้องปิดปิดอย่างเงี้ย อันนี้หมุนมาเลย ติดแล้วครับ หมุนมาเลยนะครับ ติดแล้วครับ นะฮะ ง่ายไหมครับทีนี้นะครับ ง่ายมาก พอติดแล้วข้างหลังอาจจะมองไม่เห็นว่ามันแดงจริงหรือเปล่า มันร้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ เป็นเหมือนเตาถ่านเรานี่แหละ จิ้มลงไปเนี่ยมันจะเป็นสีแดง มันจะตั้งเวลาเลยครับเนี่ย เราจะเอากี่นาทีเราจุดไปเลย มันจะได้ตั้งแต่ 1 ถึง 99 นาที อย่างเช่น เราจะต้มขาหมู จะตั้งสักชั่วโมงหนึ่ง เราก็ตั้ง 60 นะฮะ ซึ่งตัวนี้มันจะตัดทั้งระบบนะครับ ซึ่งเนี่ยแก๊สไม่มา แก๊สไม่มาครับ เห็นไหมครับ ความปลอดภัยก็เกิดกับครอบครัวนะครับที่ไกลให้หรือสาขาเชียงคำเราเนี่ยได้มีโอกาสมาบรรยายนวัตกรรมใหม่ๆนะครับก็ปิดนะครับมันร้อนนะครับ
นะครับทางสมาคมครับ ครับขอบคุณชนะครับหัวปรบมือท่านครับ ได้เสียชีวิตได้เสียคุณแม่ไปนะครับแต่ว่า บ้านที่จันอยู่ไกลล่ำนะครับอยู่อำเภอชะอวดปุ่นนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็เลยไปทางอากาศนะครับมีหลีดมีอย่างนี้ไปนะครับในนามของสมาคมก็ขอแสดงความเสียใจครับ คุณแม่นวลนะครับบำรุงชู นะที่เป็นแม่ของอาจารย์จำรวยการกระทบเกี่ยวกับอุทกภัยนะ รู้สึกว่าจะได้รับการทั่วหน้านะครับ อย่างแบบนี้ก็ได้ลุยน้ำไปช่วยเพื่อนนะครับไปช่วยหมู่เฮานะครับหลายท่านก็ได้ปะ อุทกภัยครั้งนี้มันมา30 ปีแล้วเนาะ30 ปีก่อนนั้น ในจุดที่ประชุมใหญ่อนุมัติคือเปลี่ยน <coughs> อายุนะครับ ตั้งก่อนมันจะอยู่65 ปีบริบูรณ์ถึงจะได้นะครับอันใหม่นี่คือ64 ปี 1 วัน ได้ละ นะครับ
ผู้สูงอายุ หลังจากนั้นก็เข้าวาระที่หนึ่งที่เทียมประธานแจ้งให้ทราบ เรื่องแรกนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับ คุณอันสิริธร วงใหญ่นะครับ ที่สูญเสียคุณพ่อไปนะครับเรื่องที่สองการรับสมาชิกใหม่ ในเดือนที่แล้วนะครับก็มีคุณพลวงใหญ่คุณถิ่น ฤดีใจคุณชัยวุฒิกันหมูลนะครับ เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกใหม่
เรื่องที่สี่วาระที่สี่วาระที่ห้านะครับอันนี้ขออนุญาตรวบเลยนะครับ เป็นวาระที่ห้าเรื่องไปทราบและพิจารณานะครับสำรวจสมาชิกที่ป่วยติดเตียงนะครับอย่างตะกี้อย่างเดือนที่แล้วนะ ตอนนี้เงินช่วยเหลือ 2,000 บาทเข้าแล้วทุกคนนะครับทุกคนได้หมดแล้วครับแต่ขอ คำว่าพิการก็ต้องขอมีหลักฐานนะครับเด้อมีหลักฐานนะครับอย่างที่ส่งเขาแล้วมันมีหลักฐานก็เลยตกไปนะครับอันนี้เพื่อนจะสำรวจนะครับใครที่ยังไม่ได้รับเตื้อ นะครับคือไม่ได้รับตั้งแต่โครงการเมินมาละมันมี2 ปี 3 ปีมาได้ละนะครับที่ไม่ได้รับนะปีนี้รับไปนักอยู่ เกือบ10 คนนะครับ คือมาแจ้งผมจิมภายในวันที่7 สิงหานี้นะครับวันที่7 สิงหานี้136 บาทนะครับมีเต่าวา ใครที่ทำไว้กับ สกสค ตี้ว่า หรือว่าอันทำไว้เหมือนนะครับ ก็จะหักวันวาวันสุดท้ายนะครับ นะครับ ตอนแรกก็นึกว่าฝนจะตก สุดท้ายมา ฝนไปตกก่อนจะเข้าโรงแรมน้อยเดียวนะครับ นอกนั้นแดดสะแล ไปถ้ำ ไปอันแพะเมืองผีก็จากสนาม 100 ปีนะครับ สวน 100 ปีตี้อันเจียงคำ เวลา 4 โมงแลงนะครับ 4 โมงแลงนะครับ แล้วคงจะไปกิ๋นข้าวกั๋นปุ้นนะครับ ไปกิ๋นข้าวกั๋นก๋างตางนะฮะ วันตี้ 2 นะครับ วันตี้ 2 ถึงเจ๊าถึงแสมสาร ถึงเกาะแสมสารนะครับ 27 ถึง 28 แล้วนะ ช่วงนั้นนะครับ มันจะไปลงใน หรืออาจจะเป๋น 24 ออกแลงมาเนี่ยนะครับ วันตี้ 31 ตุลา จ่ายทั้งหมดเนาะ พอดีก่อนครับ ได้ตึงสามประเภท แต่หื้อแข่งขันหื้อลง 4 โมงแลงหื้อได้นะครับ กองเชียร์กับพาเหรดนะ แต่ว่าเชียร์ได้เหมือนเดิม
ก็อย่างที่ท่านนายกได้นำเรียนไว้นะครับ ว่าการแข่งขันกีฬาเปตองของสมาคมครูบำนาญจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งเขาได้งบประมาณได้ 150,000 นะครับ แล้วมาตั้งแต่ครั้งที่ 4 ที่เขาเป็นเจ้าภาพปีแล้วเนี่ยได้ 200,000 นะครับ ตั้งแต่ปีนี้ไปก็จะได้ 200,000 อนาคตอาจจะเพิ่ม
แจ้งหื้อสมาชิกรับทราบ ก่ำลังแจ้งเมื่อกี้นะเจ้า แล้วก็สมาชิกอนุมัติต๋ามนี้นะเจ้า
เรื่องเกี่ยวกับสหกรณ์ก็จะมีอยู่แจ้งของเฮาอยู่สองสามเรื่อง เรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกก็คือ ใผตี้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ตอนนี้ผมมีหนังสือขอมาหั้นนะฮะ ช่วยเหลือภาระจ๋ำเป๋นของสมาชิก ตี้หื้อ ตี้ทางสหกรณ์ออกระเบียบมาหื้อกู้ได้บ่เกิน 200,000 นะครับ คนละ 200,000 ข้อแม้นะครับ ก็คือคนค้ำหนึ่งคน คนค้ำต้องเหลือเงินเดือนอย่างน้อย 500 คนกู้ต้องมีเงินเดือนเหลืออย่างน้อย 2,000 ขึ้นไป สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ไทยนะครับ สสสท ตี้เปิ้นหื้อผู้สูงวัยอายุบ่เกิน 75 ปี๋ หรือหมู่เฮาเนี่ย บ่เกิน 75 ปี๋นะครับ สามารถจะสมัครได้นะครับ
สมาคม สสค นะครับ สมาชิกทั้งหมด 110,713 ราย เสียชีวิตเดือนนี้ 244 คน เรียกเก็บรายละ 305 บาท แล้วก็กลุ่มสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ร่วมกันที่
ปิดประชุมครับ